ฮะ ยายยิง <laughs> เชียแต่เชมาเตงวุ้ยปะพอมแพมเฉย เชียแต่เชมาเตงประมาณ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอา พี่ยอดเชอ อยากได้เสียมใหญ่เจ้า อยากได้เสียมใหญ่ เออ อันนี้เป็นกล้วย กล้วยพันธุ์นี้ก็คือเพิ่งได้ขยายพันธุ์เนาะจ๊ะเนาะเพราะว่า เพราะว่าข่อยซื้อมาน่ะสองเงาพี่น้องเงาละหกสิบบาทนี่แหละ ถ้าจำบ่ผิดเนาะจ๊ะเนาะนี่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้คือเป็นเครือแรกเนาะจ๊ะเนาะที่ได้กินเพราะข่อยปลูกปีกายนี่ อันนี้เราซื้อพันธุ์มาจากไอ้ ปากช่องเนาะจ๊ะเนาะ เป็นกล้วยน้ำว้าปากช่องห้าสิบจ้ะ นี่แหละ ก็เลยขยาย ให้อีพ่อคุดให้ เราไปแล้วหนึ่งต้นเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจะไปเบิ้ง แล้วก็เสียบอลนี่อีกต้นหนึ่ง นี่แหละพี่น้องเป็น ปากช่องห้าสิบเนาะจ๊ะเนาะ ติดบ่ติดบ่เป็นหยัง แล้วก็สิไปเอาต้นไอ เอ่อ กล้วยกล้วยใหญ่กล้วยยักษ์ อีกมุมนั้นอีกต้นหนึ่งเนาะจ้ะ ส่วนพันธุ์บ้านเราไม่ได้ขยายนะคะปีนี้เราไม่ได้ขยาย เนี่ยพันธุ์บ้านคอยนี่ พันธุ์พื้นเมืองไม่ขยายปีนี้คอยขายอย่างเดียวเถอะเจ้า ขายนอกล้วยอย่างเดียวเพราะมันหลายอยู่แล้ว ก็เลยอยาก ขยายนี่แหละกล้วยน้ำว้าปากช่อง ห้าสิบ แล้วก็น้ำว้ามะลิอ่องเนาะจ้ะเนาะทางหน้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งจ้า นี่ตอนนี้เราก็เพิ่งปลูกเสร็จเนาะจ้ะเนาะ อาจจะปลูกแล้วเถอะเจ้าเดี๋ยวสิเอา เกี่ยวมาตัดเนาะจ้ะเนาะ อาตัง ดกดกเด้อจ้าดกดกหลายๆหวี ปลูกถิ่มไว้เถอะเจ้า เพื่อมันได้กินเนาะจ้ะเนาะ โอเค เดี๋ยวบอก อะไรแฟมีละบาแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ปลูกเมื่อเช้านี่เนาะ อันนี้เป็นมะลิอ่องจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเสียวมาคู่กัน อีกอันนึงนะจ้ะ อาเพลตัววันนี้อีซี่อากัน เดี๋ยวสิเอามาลงในอีกอันนึงพี่น้องให้มันเป็นมะลิมะลิอ่องนะจ้ะเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นมะลิอ่องทีนี้ อันนี้เป็นพันธุ์บ้านเฮาจ้ะ แต่ว่าไปเอาของพี่สาวมาน่ะอือ ยี่สิบหวีต่อเครือเถอะเจ้า บัดหาคอยมาปลูกเลย มันบ่ได้คือเพิ่นน่ะนะ เอาก็เลยเอาไว้ซะก่อน เราจะมาขยายมะลิอ่องนะจ๊ะเนาะ เราน่าจะขยายได้เรื่อยๆอยู่ นี่มาริอองคือตัวนี้นะจ้าตัวนี้ ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่ติด เป็นอย่างมันคือ บออกหมากออกอย่างแล้วนี่นะเธอเจ้าอันนี้เป็นมะลิอองเนาะจ้ะเนาะ ที่สั่งมาโนละร้อยเธอเจ้า นี่ ทำไมมันไม่สวยเหมือนที่เราเห็นในทีวีนะเห็นในในโฆษณานะเธอเจ้า เพิ่นว่ามะลิอองพันยักษ์เพิ่นว่า เดี๋ยวค่อยสิขยายก่อน เดี๋ยวปีหน้าจังเว้ากันเนาะจ้ะเนาะ ทั้งขุดทั้งปลูกได้สี่หลุมนะจ๊ะเนาะ สี่หลุมเราหยุดก่อน เหนื่อยแล้ว มื้ออื่นจังว่ากันไหมที่เจ้า อันนี้เป็นไอ้ มะลิอ่องยักษ์เนาะจ้ะเนาะ เขาว่ามะลิอ่องยักษ์ ข่อยนี่เจ้าสิมะลิหยังนี่ล่ะยังบ่ได้กินอยู่ที่เจ้า <laughs> มีหน่อกล้วยขายเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ขายขาย นี่ หน่อละห้าสิบบาทเถอะเจ้าเป็นกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าตรงนี้ไม่สวย เพราะว่าน้ำเยอะไหมเธอเจ้า เพื่อกล้วยเพิ่นบ่มักน้ำเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือคือน้ำทั้งซ้ายทั้งขวาเลย อาจกล้วยจะบ่มักน้ำนะเจ้าเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยจัดการ ว่าสิเป็นแนวใดเอาวางแผนซะก่อนเดี๋ยวปีใหม่พี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งว่าสองต้นมันสิถอกเครือบ่ อันนี้เป็นมะลิอ่องยักษ์เนาะจ้ะเนาะ อ่ะได้ขยายสองเงา อย่างน้อยๆเราก็ได้ขยายไว้เถอะเจ้า มะลิอ่องสอง แล้วก็ ปากช่องห้าสิบสองเลยจ้ะเนาะเป็นสี่เนาะ พอแล้ว อยากได้อีกหลุมหนึ่งอยู่พี่น้องแต่ว่ากะเดี๋ยวมือใหม่ก่อนเนาะจ้ะเนาะมือนี้ฮ้อนบ่ไหว เราหยุดแล้ว เดี๋ยวให้ดูมะลิอ่องอีก สองต้นนะจ๊ะเนาะ เป็นยังข่อยจังว่ามากล้วยมันบ่มากกันน้ำ แล้วจะมาเบิ้งเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยอันนี้มันอยู่ในน้ำ คือเราถมขึ้นอยู่แต่ว่ามันต่ำเนาะ มันต่ำ นี่ท่าเจ้า ข่อยเอาเมื่อเช้านี่บอนนี่นอนึง กับมะลิอ่องนั่นล่ะ นี่เอานอนึงเนาะจ้ะเนาะ ก็เหลือไว้นอนึง มันออกไม่ก็มีอยู่จ้า เนี่ยตัวนี้ก็มะลิออง นี่ ปลูกก็แต่ปีที่แล้วได้แค่นี้แหละ เพิ่งจะออกลูกเนาะ เอาไว้นี่เราค่อยไปขยายปีหน้าเถอะเจ้า ปีหน้าคือจะรื้อออกเลยตรงนี้นะ ถ้าเป็นมะลิอ่องนะจะจะรื้อเลย ซื้อเอาไปไว้ทางเทิงให้มันเบิดเลยเถอะเจ้า ไว้น้ำริมเนาะ คือคล้ายๆแบบว่าเพิ่นมักบอนโน้น มักบอนสูงอยู่ได้มากล้วยนะเบิ้งนะเถอะเจ้าค่อยปลูกวิดน้ำนะมันก็งามแต่เวลาค่อยปลูกในน้ำให้เจ้าเบิ้ง มันแตกต่างกันซ้ำใดปลูกข้างๆน้ำอ่ะ แตกต่างกันมากเลย ก็เลย คล้ายๆเจออีกเคสหนึ่งก็คือกล้วยไม่น่าจะปลูกใกล้ น้ำนะ หรือว่าแนวใดที่เจ้า สำหรับมือใหม่ เจอแบบนี้ นี่เห็นไหมปลูกได้ประมาณเดือน ครึ่งเนาะ ต้นละบาทที่เจ้าพักกันจองติดบ่แล้ว ติดหมดแล้ว อยากได้ก็ต้องลงทุนนี่นี่นี่ ต้นกล้วยกับน้ำเนี่ยมันมันใกล้กันมันเฮ็ดให้ต้นกล้วยขี้ได้ ในความรู้สึกของค่อยนะ คนอื่นอ่ะค่อยไม่รู้ ส่วนตัวนั้นมันก็อยู่ในริมถนนเนาะมันก็สูงขึ้นแล้วเนี่ยนะแต่ว่าถ้ากล้วยต่ำกว่าน้ำก็คือ มันไม่ได้ผล นี่มันไม่ได้ผลพี่น้อง เอาไว้สักก่อนเดี๋ยวปีหน้าเขาจะสิย้ายปีนี้ข่อยได้ย้ายสองต้นแล้ว มาริอองเนาะเจ้าเนาะ มาริอองยักษ์อีตาหากเลยเจ้าเอ้ย อุ้ย นี่ ก็เพิ่งจะสวยเนาะ หาแต่สีงาม ขนาดว่าใส่อหย่างสารพัดใส่เด้ ขี้งัวนี่ขนใส่ มันก็ยังบ่ติดนี่ถ้าโตได้สีเหลืองนะมันสีเหลืองแล้วนี่แม้แต่ลูกมันยังไม่ออกเลยท่าเจ้าเนี่ยออกลูกนึงเท่านั้นละ แต่ถ้าตัวไหนมันเราจะได้กินน่ะ โอ้ยมันแตกมาหาแตกอะไรทั้งเจ้าทั้งลูกทั้งนอ อ้าวต้นนี้เริ่มเขียวแล้ว เป็นไดเทเจ้า ต้นมะพร้าวที่ย้ายมาเริ่มเขียวแล้วตัวนี้ หลังจากที่เอาขี้วัวโมะ โบะใส่เงามันเนาะ นี่นะโอเคขึ้น ส่วนตัวนี้ยังปรับสภาพอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปมุกสิไปซื้อลูกเหม็นมา มาเน็บเน็บเน็บใส่ก้านมักมักพร้าวเลยจ้ะเนาะพี่น้องเพิ่นว่าใส่ลูกเหม็นเนาะจ้ะ อ่ะกล้วย อีกหนึ่งสายพันธุ์ในสวนเรา ก็คือตัวนี้เด้อเธอเจ้าเด้อ อันนี้ก็มีนอสอง คอยกสิบ่ย้ายตัวนี้ก็คอยกสิเก็บคือกัน ไว้ย้ายปีหน้าเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นพันธุ์สิรินธร ได้ยินวางสั้นได้อันนี้เป็นพันธุ์สิรินธร นี่เอามาอยู่สองอัน กับตัวนี้ แต่ว่า ตัวนี้มันเหลืองคอยก็ตัดต้นกับยอดออกนอออกอีก สองนะจ๊ะเนาะ มันจะมีแต่ต้นหนึ่งที่เราไม่ได้กินน่ะตัวแม่มันน่ะรอกินตัวลูกเนาะพี่น้อง นี่อันนี้เป็นพันธุ์สิรินธรมันจะเป็นเตี้ยๆเป็นพันธุ์เตี้ยแต่ว่าสิดกบอ คอยเบิ่งนะพันธุ์เตี้ยเท่เจ้า อ่ะอันนี้ก็เอาไว้พัน หรือถ้ามีเวลาอาจสิขยายเบิ่งสะก้อนเท่เจ้ามันจะขยายได้อยู่หนึ่งตัว เบิ่งสะก้อน เดี๋ยวหาบอนสิปักลงก่อน นี่เป็นพันธุ์สิรินธรเนาะจ้ะเนาะ ภาพโดยรวมวันนี้ร้อน บ่มีฝนเนาะเจ้าเนาะได้ยินแต่เสียงรถไถอะล่ะ รถไถ ทุกมุมเพราะว่าผู้ใดก็ไถหุดน้าแล้วจ้ะเนาะ โอ้ย บรรยากาศไม่มีแดดแต่ร้อนมากอบอ้าวอบอ้าวพี่น้อง